นี่คือเด็กมาเตะฟุตบอลนะเนี่ย ไม่เตะเลย ฟุตบอลมาแล้ว ดู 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 เฮ้ยชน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  แหมเกือบวิ่งมาตัดฟุตบอลแล้วไหมล่ะ แหมอารมณ์เหมือนเล่นมิวสิกวิดีโออยู่ ดู ร้องเพลง เพลงอะไรเหรอ เพลงอะไรฮะ ทำอะไรเดี๋ยว ทำอะไรคะ ฮะ อุ้ย ไปไหนไปไหน โอ้ถ่ายรูปตรงนี้สวยมากเลยลูก <laughs> วิ่งป่าราบ เจอ อะไรคะ อะไรคะ เจอคนเหรอคะ เจอคนแปลกหน้าเหรอคะ
แล้วจะวิ่งมาตรงไหน
เหรอคะ ไปไหนอะทำอะไรอะ
ไอ้บ้าดู